เดี๋ยวหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการแพ็คของเตรียมของไปแล้วเนี่ยเรามีอีกสถานที่หนึ่งที่อยากจะพาพี่เจี๊ยบและคุณผู้ชมไปนั่นก็คือคาเฟ่เทรนด์ใหม่ที่ชื่อร้านว่าขนมหวานน้ำตาลไหมค่ะเป็นคาเฟ่สไตล์ฟิวชั่นผสมผสานขนมไทยและขนมฝรั่งต้องบอกว่ารสชาตินี่คือแบบอร่อยมากเลยนะคะแล้วก็เต็มอิ่มไปกับบรรยากาศธรรมชาติที่เรียกว่าสุดฟินกันเลยทีเดียวค่ะเราจะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะการทานขนมหวานที่ว่าไม่ใช่แค่ไปนั่งคาเฟ่เทรนด์ใหม่ใจกลางเมืองยะลาอ่าที่นี่อยู่ที่จังหวัดยะลานะคะแล้วก็บอกเลยว่าร้านนี้กำลังมาแรงมากชื่อร้านว่าขนมหวานน้ำตาลไหมซึ่งเป็นร้านขนมหวานสไตล์ฟิวชั่นผสมผสานระหว่างขนมไทยและขนมฝรั่งโดดเด่นค่ะมีเมนูที่โดดเด่นด้วยไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งใสซึ่งจะมีท็อปปิ้งให้เลือกมากถึง
ค่ะ
ยี่สิบ ชนิดด้วยกัน รวมไปถึงสังขยาน้ำตาลไหมอันนี้ถือว่าเป็นเมนู signature ของร้าน แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกอีกมากมาย ซึ่งนอกจากจะได้สัมผัสกับความหวานที่รสชาติอร่อย ช่วยเพิ่มความสดชื่นคลายร้อนได้แล้วนะคะ ยังมีบรรยากาศธรรมชาติเนี่ยพี่เจี๊ยบอย่างในรูปนี้เขาก็นั่งกันแบบที่โล่งๆ
ค่ะ
โอ้เนี่ยค่ะ
น่าน่าทานเนาะ
มีให้เลือกใช่ค่ะนี่คือน้ำแข็งใสที่ว่ามีให้เลือกมากกว่า
แต่เครื่องเขาเยอะมาก
ใช่ค่ะมากกว่า ยี่สิบ ชนิดแต่บรรยากาศดีค่ะ
ค่ะในส่วนของความแตกต่างนะคะคาเฟ่ที่นี่นะคะก็บอกว่าแตกต่างจากที่อื่นก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นร้านกาแฟมีเบเกอรี่นะคะเท่าที่เราไปสัมผัสมาเนาะส่วนมากก็จะมีกาแฟต้องมีขนมปังมีเบเกอรี่นู่นนี่นั่นนะคะแต่ร้านนี้เขาบอกว่าเบเกอรี่เนี่ยเพียงเป็นตัวเสริมเท่านั้นนะคะแต่จุดเด่นๆของเขานะคะก็คือจะเป็นการขายเอ่อเรื่องของอะไรนะที่น้องก้อยบอกไปเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ เอ่อขายน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส
ใช
นะคะ
่
แล้วก็หลังจากที่เขาเปิดร้านเบเกอรี่อยู่แล้วนะคะ เขาก็มองว่าเบเกอรี่หรือว่าจะเนี่ยค่ะเบเกอรี่ที่เราเห็น
อืม
หน้าตาก็น่าทานเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าสามารถที่จะทานคู่กันไปได้นะคะ เขาก็มีการ survey หานะคะว่าทำเลไหนร้านไหนแถวไหนย่านไหน
ที่จะเหมาะ
ที่เหมาะอ่าที่จะเปิดร้านนะคะ
ค่ะ
ก็มาเปิดเป็นคาเฟ่นี่แหละ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เทรนด์ของคาเฟ่นะคะ ก็จะเน้นเห็นไหม เขาจะมีต้นไม้อ่ามีต้นไม้
น่าไปนั่งมากใช่ค่ะ
พื้นที่สีเขียวนะคะ เน้นความเป็นธรรมชาติ
อืม
มีใบไม้ มีต้นไม้นะคะ ใครที่อยากจะสัมผัสนะคะ ลองแวะมาที่ร้านร้านนี้ดูนะคะนอกจากจะมีกาแฟเข้มๆ
ค่ะ
อร่อยๆนะคะ มีเบเกอรี่ มีน้ำแข็งใสนะคะ
อืม
อ่าเทรนด์ของอาหารนะคะ
ก็ ใช่ก็มีทั้งขนมไทยแล้วก็อ่ะก็ขนมฝรั่งด้วยหลากหลายทีเดียวค่ะ
อ่าหลากหลายหลากหลาย อืม
นะคะบรรยากาศก็น่านั่ง
ต้องบอก เขาบอกว่าลูกค้านะคะ บอกว่าขนมหวานที่นี่เนี่ย รสชาติอร่อยมาก กลมกล่อมมาก ที่สำคัญคือละมุนมาก
อืม
<laughs> ต้องไปลองนะคะ รวมไปถึงน้ำแข็งใสก็ไม่เหมือนจากที่อื่น ไอศครีมทรงเครื่อง หรือว่าจะเป็นสังขยาน้ำตาลไหม้ที่น้องก้อยบอกไปนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงเขามีน้ำเต้าหู้ด้วยนะน้องก้อย
อืมเพื่อสุขภาพ
บรรยากาศดีนะคะ มีต้นไม้ร่มรื่นโล่งนะคะ
ค่ะ
สไตล์การตกแต่งร้านของเขาคือคือจะเน้นเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะเราก็จะโหยหาธรรมชาติหน่อยนะคะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยชอบที่จะไปนั่งร้านแอร์เย็นๆ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ ร้านไหนที่เน้นบรรยากาศที่มีต้นไม้เขียวๆเนี่ยคนจะชอบไป
ที่นี่น่าจะเป็นที่อีกมุมถ่ายรูปเยอะอยู่นะคะ ถ้าสังเกตดูเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเป็นครอบครัวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะพาน้องๆมานั่งเล่นชิงช้า
คือคือคุณพ่อคุณแม่ก็ทานคาเฟอีนไปสิเด็กๆอ่าก็ทานน้ำแข็งใสไอศครีมขนมก็ว่ากันไปนะคะ
อา ค่ะก็มีให้เลือก
คือสามารถไปได้แบบครอบครัวเลย
อืม ค่ะ ทางด้านคุณอิสซา อิสซาแวอุมานะคะ ก็ได้เล่าว่าตนเองเนี่ยมีความรู้เรื่องเบเกอรี่อยู่แล้ว แล้วก็ชอบขนม โดยคุณอิสซา อิสซาแวอุมาใช่
เจ้าของร้านใช่ไหม
เป็นเจ้าของร้านนะคะ ก็บอกว่าเจ้าตัวสังขยาน้ำตาลไหม้เนี่ยที่ว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อหรือ signature ของร้านเนี่ย นอกจากเหนือจากน้ำแข็งใสแล้วก็ยังมีสังขยาน้ำตาลไหม้ ซึ่งในตัวนี้จะประกอบไปด้วยขนมอบ เนื้อก็เป็นแป้งที่ว่าจะเป็นแป้งคล้ายแป้งครัวซองขึ้นรูปนะคะ อบร้อนๆทาเนยหอมๆค่ะ ทานคู่กับตัวสังขยาน้ำตาลไหม้ก็จะได้ความแบบ กลมกล่อมหน่อยเนาะพี่เจี๊ยบแบบลงตัวรวม
ค่ะพูดแล้วน้ำลายไหลเลยนะ
ใช่นี่ไงคะนี่ทาเนยนะคะก็ไปปิ้งนี่น้ำซอสน้ำซอสของเขา
อื ม คือเขาทำแบบน่าทาน
ใช่ค่ะ
นุ่มๆแล้วก็ละมุนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะขนมหวานสไตล์ฟิวชั่นนะคะมีการผสมผสานระหว่างขนมไทยขนมฝรั่งก็สามารถที่จะแวะเวียนไปลิ้มลองได้นะคะ
อืม
ที่ถนนกาญจนาหนึ่งนะคะร้านเขาจะอยู่ใกล้กับซุปบางแอนะคะแล้วก็ร้านเปิดรับลูกค้าเป็นรอบนะคะน้องก้อย
อ๋อค่ะ
ด้วยความที่ว่าแต่ละรอบนี่ท็อปปิ้งจะหมดไวไงจะหมดเร็วเพราะว่าร้านเขาได้รับความนิยมนะคะก็จะเปิดเป็นรอบรอบรอบละยี่สิบโต๊ะจะไปทันไหม
อืม นั่นสิคะอาศัยต้องจองก่อน
<laughs> เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะจนถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วแล้วก็
<laughs> มีรอบ
สิบห้านาฬิกา
ค่ะแล้วก็มีรอบเย็นด้วยที่ห้าโมงเย็นใช่ค่ะอืมค่ะ
อ๋อคือสองรอบอื ม ก็เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าของจะหมดถ้าเป็นรอบเย็นนะ
ค่ะต้องบอกว่าร้านนี้เขาก็เปิดมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว
อืม
เรียกว่าผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะลูกค้าก็คือว่าเข้าร้านกันอย่างคึกคักทีเดียวนะคะเพราะว่ามีการสำรวจตลาดมีเทรนด์อาหารกำลังมาทางขนมไทยค่ะกทมหรือเชียงใหม่เทรนด์เขาก็จะมาก่อนเรานิดหน่อยแต่ถ้าเป็นทางสามจังหวัดทางใต้เนี่ยเทรนด์ก็จะช้าแต่ก็มาแน่นอนค่ะมาเป็นวงจรทำให้การตอบรับดีทีเดียวสำหรับเทรนด์นี้นะคะที่เข้ามาทำให้เข้าถึงประชาชนได้ง่ายนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่มาเป็นครอบครัวนี่ไงคะครัวซอง
ค่ะ นี่ครัวซอง
ใช่ค่ะ
น่าทาน
นะ น่าทาน
อืมใครที่มีโอกาสนะคะใครที่มีโอกาสไปทางภาคใต้ก็อย่าลืมนะคะแวะไปแต่ต้องเช็คดูก่อนนะเพราะเขาหยุดวันพุธ
สะอาดด้วยใช่ค่ะ อืม ค่ะ
หยุดทุกวันพุธนะคะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปเที่ยวภาคใต้นี่คุณก็อย่าลืมถ้าวันพุธไม่ต้องไป
แวะไป วันพุธไม่ต้องไปค่ะ